ชีวิตที่ใช่คือชีวิตที่เราเลือก ที่จะมอบ หรือหยิบยื่น สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง มันหมายถึงกระบวนการ ของการค้นพบ ความลึกลับของชีวิต ผ่านการเปิดสวิตช์ จิตใต้สำนึกที่ทรงพลัง กระตุ้นการทำงานของ จิตเหนือสำนึกที่เราเรียกว่า Super Consciousness หรือจิต ที่เต็มไปด้วยสติปัญญาอันปราดเปรื่อง เราสามารถใช้ชีวิต ได้ดีกว่าเดิม แล้วเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม ถ้าเราเลือกที่จะใช้ชีวิต ด้วยการลิขิตชีวิตตัวเองได้ เราจะปล่อยชีวิตของเราเป็นไปตาม ยถากรรมไปทำไม เราใช้ชีวิตให้เหนือกว่า เราตื่นรู้ เราเปิดสวิตช์ความสำเร็จ ด้วยการจูนจิตตัวเอง ด้วยการเข้าสู่กระบวนการของการวาร์ปโค้ดตั้งรหัสลับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิต ในแบบที่คู่ควร ในแบบที่ เป็นคนโชคดีและประสบความสำเร็จ กระบวนการนี้แหละคือกระบวนการของคนรุ่นใหม่ Generation X หรือ Generation Y หรือ Generation Z เราจะค้นพบวิธีการใช้ชีวิตที่สำเร็จ ร่ำรวย ได้ท่องเที่ยว ได้ใช้ชีวิตอย่างอิ่มเต็ม fulfill กับชีวิต เต็มที่กับตัวเอง และที่สำคัญคือค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ด้วยความรัก และด้วยความสนุกสนาน ตื่นจากความฝัน และใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุดทุกๆลมหายใจ มันคือสุดยอดประสบการณ์ ที่จะทำให้เรา ค้นพบ ความสำเร็จ ที่ไม่มีลิมิต กระบวนการของการวาร์ปโค้ด จึงเป็นคำตอบ ที่พวกเราทุกคนสามารถเข้าสู่การถอดรหัสความสำเร็จนี้ได้ด้วยตัวเอง เป็นวิทยาศาสตร์ของการ ปลดล็อกตัวเอง เป็นกระบวนการของการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกผ่าน DNA และแน่นอนมันคือการค้นพบ พลังอันยิ่งใหญ่ของ ชีวิต ที่เราทุกคน ล้วนมีอยู่ในตัวของเราเอง อย่างแท้จริง